สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัว power amp หรือ receiver อีกหนึ่งตัวของ Onkyo นะครับ ตัวนี้เปิดไฟเข้านะครับ มีไฟสีส้มเข้า แล้วก็ไฟหน้า display เข้านะครับ ตัวนี้เข้า เราจะลองกดปุ่ม power ดูนะฮะ ไม่ติด ปุ่มอื่นดู ปุ่มฟังก์ชันอื่นกดก็ไม่ติดนะฮะ ตัวนี้ต้องเช็คไฟเลี้ยงก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ติด ดูชุด standby แล้วก็ชุด Protect ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติด ไฟก็ยังไฟไฟก็ยังติดอยู่นะ สีส้ม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซ่อมได้ไหมนะครับ ก็รื้อเครื่องไว้ละ ดูจากเครื่องก็ฝุ่นก็พอลงพอสมควรนะครับ ฝุ่นก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เรื่องฝุ่น เปิดไม่ติด เดี๋ยวจะไล่เช็คไฟดู เดี๋ยวมาดูตอนเครื่องใช้งานได้หรือว่าเปิดติดนะครับ
จบหลักสูตรจะเป็นนักบินขับไล่ที่
ตัวนี้เป็นตัวที่
พวกเขาทำสำเร็จปัจจุบันกองทัพเรือเรียกที่นี่ว่าโรงเรียนนักบินขับไล่
ซ่อมเสร็จแล้วเป็น เป็นอาการไฟไม่เข้านะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลัง test อยู่ เปิดปิดได้ ชุดภาคจ่ายไฟมีปัญหา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูว่าเครื่องเปิดติดใช้งานได้แล้ว ก่อนจะส่งเราก็ต้อง test เสียงแล้วก็ภาพนะครับ ตัวนี้ก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยสภาพข้างในเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อลำโพง แต่ตู้ซับผมยังไม่ได้ต่อนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพัดลมของเครื่อง เดี๋ยวต้องทำความสะอาดใบก่อน แล้วก็ค่อยใส่ เดี๋ยวเราจะมา test ว่าลำโพงออกทุกตัวหรือเปล่านะครับ ก็ test Top Gun อยู่จากเครื่องเล่นบูเล มา test ลำโพงดูก่อนว่าลำโพงออกหรือเปล่านะครับ ว่าลำโพงออกทุก channel ไหม Center Woofer ไม่ไม่ไม่ได้ต่อนะครับ ก็ต่อเป็น ลำโพง เอ่อ ทั้งหมดเจ็ดตัว เพราะว่าเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ ไล่ลำโพง เดี๋ยวไล่ดูที่หน้าจอที่ ดิสเพย์หน้าจอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขั้นตอนการซ่อมเสร็จก็ต้อง test ทุกครั้ง นะครับ เพื่อ เป็นการรับรองว่าเราเสร็จแล้วเราก็ส่งคลิป หรือ ให้ดูว่าโอเคนะ test เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ test ก็ ระยะหนึ่งหนังหนึ่งเรื่องสองเรื่องก็แล้วแต่เรา จะเปิดทิ้งไว้นะครับ ถ้าผ่านแล้วก็ เราถึงแจ้งว่าเอ่อเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อาการไฟไม่เข้า ปรึกษาได้ครับ ตัวนี้
เขตหวงห้าม
เป็น receiver onkyo เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ test เครื่อง อาการไฟไม่ไม่เข้า นะครับ ก็ใช้งานได้ เซตได้
ไง
เพิ่มเบสลดเบสได้
มีอะไร
เพิ่มได้หมด
อะไร เขาสั่งให้เราวางมือ
นะฮะ
เขาจะปิดโครงการนี้
ก็เปลี่ยนฟังก์ชันอะไรก็ได้ เปลี่ยนได้ volume ก็ได้ อ่า
นายพลเขต มือปราบสายโดรน เขาจะย้ายงบเราไปให้โครงการโดรน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เขากำลังมาสั่งห้ามบินและ ยุบโครงการด้วยตัวเอง
สำหรับ เครื่องเสียงมีปัญหาก็ ลองลอง โทรปรึกษาก่อนได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ